เพราะเหตุของการเกิดจริงๆคือจิตคล้องในอารมณ์ตัวเนี้ยตัวกามเนี่ย วันหนึ่งมันรู้แล้วว่ามันจะไม่ได้อารมณ์เนี้ย ไอ้จิตเสพมันดิ้นสิทีเนี้ย หนักหน่วงมาก ความห่วงความอาลัยอาวรณ์สารพัดอะ ถ้าจะเอาชื่อมัน แต่อาการจริงๆนี่บีบหัวใจร้อนไปทั้งตัวหนูถึงบอกว่าทุกข์ก็ทุกข์จริงๆ ทุกข์ในอริยสัจคือเรียนรู้อารมณ์ของความทุกข์ทุกข์จริงๆแล้วสังเกตไหมว่า เวลาความทุกข์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเราพยายาม เหมือนเราอกหักอย่างเงี้ยเคยสังเกตไหมแล้วเราก็พยายาม กินเหล้าช้อปปิ้งทำอะไรก็ได้ให้อารมณ์ตัวนี้หายหาแฟนใหม่ จริงๆเราไม่ได้แก้อารมณ์อันนั้นคือเราเพิ่มอารมณ์ คนเก่าไม่ได้หายไปไหนคนใหม่มาเพิ่มคิดดูสิทีเนี้ยหนักหน่วงไหม เราปฏิเสธไม่ได้หรอกลึกๆมันเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเวลาจิตเนี่ย